หลายคนอาจจะสงสัยกันมาตลอดชีวิต นั่นก็คือเรื่องของกรรมครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงเกิดมาพร้อมกับความโชคดี ชีวิตราบรื่นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด แต่ทำไมบางคนกลับต้องเผชิญกับความโชคร้าย ชีวิตที่เต็มไปด้วยอุปสรรคทำอะไรก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องของโชคชะตาจริงหรือ หรือเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมกันแน่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงธรรมนำชีวิต เรามาทำความเข้าใจ หัวข้อ บุญแรงแค่ไหน ถึงจะเอาชนะบาปเก่าได้ ขอเป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกท่าน ในเช้าวันใหม่ หรือในยามค่ำคืนที่ใจกำลังว้าวุ่น ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเรื่องกฎแห่งกรรมไว้ว่า ทุกสิ่งที่เรากระทำด้วยกาย วาจา และใจ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่ดี กรรมดี หรือการกระทำที่ไม่ดี กรรมชั่ว ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราได้ปลูกไว้ และเมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะงอกเงยเป็นผลที่จะส่งผลกลับมาในชีวิตของเราในอนาคตครับ การที่เราปลูกเมล็ดพันธุ์มะม่วง เราย่อมได้ผลผลิตเป็นมะม่วง ไม่ใช่ส้มโอ การทำกรรมก็เช่นกันครับ เมื่อเราทำกรรมดี เราก็จะได้รับผลดี เมื่อเราทำกรรมชั่ว เราก็จะได้รับผลชั่ว ไม่มีใครสามารถหนีพ้นกฎนี้ไปได้ เพราะนี่คือความจริงของธรรมชาติ และนั่นก็หมายความว่า ความโชคร้ายที่เราเผชิญอยู่ อาจจะเป็นผลของกรรมเก่า หรือบาปเก่าที่เราได้เคยทำไว้ในอดีต และนั่นก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาว่า แล้วบุญที่เราทำจะแรงพอที่จะเอาชนะบาปเก่าได้หรือไม่ ผมจะชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจว่า บุญมีพลังแค่ไหน และเราจะต้องสร้างบุญอย่างไร เพื่อให้บุญนั้นแรงพอที่จะชดเชยบาปเก่าที่เคยทำไว้ และทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและสงบใจได้ในที่สุด ทุกสิ่งที่เราเป็นในวันนี้เป็นผลมาจากกระทำของเราในอดีต และสิ่งที่เราจะเป็นในอนาคต ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในวันนี้ครับ
เราได้ทำความเข้าใจกันแล้วว่า กฎแห่งกรรมคือความจริงที่ว่า ทุกการกระทำของเราล้วนส่งผลกลับมาในชีวิต ผมจะชวนทุกท่านมาเจาะลึกถึงคำว่า บาปเก่าครับ บาปเก่าคืออะไร และทำไมมันถึงส่งผลกระทบกับชีวิตของเราในปัจจุบันได้ ลองนึกภาพตามนะครับ บาปเก่าก็เหมือนกับก้อนเกลือครับ ก้อนเกลือที่เราได้ใส่ลงไปในน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำในแก้วเล็กๆ หรือในแม่น้ำสายใหญ่ หากเราใส่เกลือลงในน้ำแก้วเล็กๆ รสชาติของน้ำก็จะเค็มจนไม่สามารถดื่มได้เลย แต่ถ้าเรานำเกลือจำนวนเท่ากันไปใส่ในแม่น้ำ รสชาติของน้ำก็จะแทบไม่เปลี่ยนเลยครับ ก้อนเกลือก็คือบาปครับ และน้ำก็คือจิตใจของเรา เมื่อเราทำบาป มันก็จะเข้าไปในจิตใจของเรา เมื่อเรามีจิตที่เล็ก มีจิตที่ไม่ได้ฝึกฝน บาปเพียงเล็กน้อย ก็สามารถทำให้เราทุกข์ได้อย่างมากมาย แต่หากเรามีจิตที่ใหญ่ มีจิตที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี บาปก็ไม่สามารถทำให้เราทุกข์ได้ง่าย ๆ ครับ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความโชคร้าย เต็มไปด้วยอุปสรรค ก็เหมือนกับชีวิตที่กำลังดื่มน้ำในแก้วที่มีแต่เกลือ เป็นผลมาจากบาปเก่าที่เคยทำไว้ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นกรรมจากชาติที่แล้ว หรือกรรมที่เราทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการในชาตินี้ คำถามก็คือ แล้วเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราสามารถดื่มน้ำที่มีรสชาติจืดชืดได้อีกครั้ง เราจะต้องชดใช้หนี้กรรมนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ บาปเก่าคือหนี้กรรมที่ต้องชดใช้ แต่เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อของกรรม เพราะเราสามารถสร้างบุญใหม่ขึ้นมาเพื่อเอาชนะมันได้ครับ
เราได้ทำความเข้าใจกันแล้วว่า บาปเก่าก็เหมือนกับก้อนเกลือที่ทำให้ชีวิตของเรามีรสขม และผมจะชวนทุกท่านมาพูดถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกับบาป นั่นก็คือบุญครับ บุญคืออะไร ในทางพุทธศาสนา บุญหมายถึงการกระทำที่เป็นกุศลที่ทำด้วยกาย วาจา และใจ ซึ่งการกระทำที่เป็นบุญนี้จะทำให้จิตใจของเรามีความสุข ความสงบ และความเบิกบานครับ ถ้าบาปเปรียบเหมือนก้อนเกลือ บุญก็เปรียบเหมือนน้ำสะอาดครับ น้ำสะอาดที่เราจะใช้เพื่อเจือจางความเค็มจากก้อนเกลือที่เราใส่ลงไปในน้ำในแก้วเล็กๆ เมื่อเราเติมน้ำสะอาดลงไปเรื่อยๆ ความเค็มก็จะลดลง จนสุดท้ายน้ำในแก้วก็จะมีรสชาติที่จืดชืด และสามารถดื่มได้อีกครั้งครับ ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ เมื่อเราทำบาปเก่าไว้ ใจของเราก็จะทุกข์ ชีวิตของเราก็จะเผชิญกับอุปสรรค แต่เมื่อเราเริ่มสร้างบุญหรือเติมน้ำสะอาดลงไปในชีวิต เราก็จะสามารถแก้ไขและชดเชยกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ได้ครับ หลายคนอาจจะเคยคิดว่าการทำบุญต้องใช้เงิน ต้องไปวัด ต้องใช้ปัจจัยมากมาย แต่จริงๆ แล้ว บุญสามารถสร้างได้ง่าย ๆ และไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาไพเราะ การคิดดี การให้อภัย หรือแม้แต่การที่เรามีความสุขกับความสำเร็จของผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญทั้งสิ้นครับ บุญจึงไม่ได้อยู่แค่ในวัด ไม่ได้อยู่ในสิ่งของที่มีราคาแพง แต่อยู่ในทุกการกระทำที่บริสุทธิ์ของเรา และบุญนี้แหละครับ ที่จะเป็นพลังสำคัญในการเอาชนะบาปเก่าของเราได้ บุญคือพลังแห่งความดีที่เราสามารถสร้างได้เอง และเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราแก้ไขทุกอย่างที่เราเคยทำผิดพลาดไปได้ครับ เราได้พูดคุยกันถึง บุญที่เปรียบเสมือนน้ำสะอาด ที่จะช่วยเจือจางความเค็มจากบาปที่เราเคยทำไว้ แต่นั่นก็นำมาซึ่งคำถามที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือ แล้วเราจะต้องสร้างบุญให้แรงแค่ไหน ถึงจะเอาชนะบาปเก่าได้ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงเรื่องนี้ไว้ในอุปมาเรื่องเกลือในน้ำน้อย และเกลือในน้ำมากครับ เกลือในน้ำน้อย พระองค์ทรงเปรียบเทียบคนที่มีบาปมาก แต่ไม่ได้สร้างบุญ เหมือนกับคนที่นำเกลือไปใส่ในน้ำเพียงเล็กน้อย รสชาติของน้ำก็จะเค็มจนดื่มไม่ได้เลย ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ติดขัดไปหมด เกลือในน้ำมาก แต่สำหรับผู้ที่เคยทำบาปมา แต่หมั่นสร้างบุญอยู่เสมอ พระองค์ทรงเปรียบเหมือนกับคนที่นำเกลือไปใส่ในแม่น้ำ รสชาติของน้ำก็จะแทบไม่เปลี่ยนเลย ชีวิตก็จะยังคงดำเนินต่อไปได้ด้วยความสุขและความสงบ เพราะบุญที่สร้างขึ้นมาได้กลายเป็นเกราะป้องกัน และได้เจือจางความทุกข์จากบาปเก่าไปแล้วครับ นั่นหมายความว่าการจะเอาชนะบาปเก่าได้ เราไม่จำเป็นต้องไปแก้ที่ตัวบาปครับ เพราะบาปที่เคยทำไปแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ แต่เราสามารถแก้ไขที่ใจของเรา ด้วยการสร้างบุญให้ยิ่งใหญ่ ให้มีคุณภาพ และให้ต่อเนื่องครับ บุญที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่เราใช้ แต่บุญที่ยิ่งใหญ่อยู่ที่คุณภาพของจิตของเราในขณะที่ทำบุญครับ การให้ทาน 100 บาทด้วยใจที่เต็มไปด้วยความสุข ย่อมมีอานิสงส์มากกว่าการให้ทาน 1,000 บาทด้วยความไม่เต็มใจ การสร้างบุญให้ยิ่งใหญ่ คือการสร้างน้ำสะอาดให้มีปริมาณมากพอ ที่จะเจือจางความเค็มของบาปเก่าให้หมดไปครับ
เราได้พูดคุยกันถึงอุปมาเรื่องเกลือในน้ำน้อย และเกลือในน้ำมาก ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการจะเอาชนะบาปเก่าได้นั้น ไม่ได้อยู่ที่ตัวบาป แต่อยู่ที่การที่เราสร้างบุญให้ยิ่งใหญ่และต่อเนื่องครับ ผมจะมาเปิดเผยถึงการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีอานิสงส์มหาศาล และเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้เองโดยไม่ต้องเสียเงินเลยครับ หลายคนอาจจะเคยคิดว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการทำทานมากๆ การสร้างวัด การสร้างโบสถ์ แต่ในทางพุทธศาสนา บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือบุญที่เกิดจากจิต หรือการเจริญภาวนาครับ การเจริญภาวนาในที่นี้หมายถึงการทำสมาธิและการเจริญสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุญที่เกิดจากการทำทาน เปรียบเหมือนการที่เราไปตักน้ำจากบ่อมาใช้ เราต้องเสียแรงและน้ำนั้นก็จะหมดไปได้ แต่บุญที่เกิดจากการภาวนา เปรียบเหมือนการที่เราขุดบ่อน้ำขึ้นมาเอง ซึ่งเมื่อเราขุดบ่อได้แล้ว เราก็จะมีน้ำใช้ได้ตลอดไป ไม่หมดสิ้น
บุญที่เกิดจากจิตก็เช่นกันครับ เมื่อเราได้ฝึกจิตให้สงบ ให้ตั้งมั่น เราก็จะสามารถสร้างบุญได้ตลอดเวลาในทุกขณะจิตครับ ทำไมบุญจากการภาวนาถึงยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะการภาวนาคือการชำระจิตให้บริสุทธิ์ครับ เมื่อจิตของเราบริสุทธิ์ บุญที่เกิดขึ้นก็จะบริสุทธิ์ตามไปด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ การที่เราให้ของขวัญใครสักคนด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรัก ย่อมมีค่ามากกว่าการให้ของขวัญราคาแพงด้วยความไม่เต็มใจ บุญก็เช่นกัน บุญที่เกิดจากจิตที่บริสุทธิ์ย่อมมีพลังมากกว่า บุญที่เกิดจากการทำทานเพียงอย่างเดียว ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเคยทำบาปมามากแค่ไหน หากคุณเริ่มเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ หมั่นทำสมาธิวันละ 5-10 นาที บุญที่เกิดจากจิตที่สงบนั้น จะค่อยๆ เข้าไปชดเชยบาปเก่าที่คุณเคยทำไว้ และจะทำให้จิตใจของคุณมีความสุขและสงบขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ แต่อยู่ที่คุณภาพของใจครับ ขอให้คุณเริ่มต้นสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ด้วยการทำสมาธิเพียงวันละนิด แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนครับ
เราได้เปิดเผยถึงบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือ บุญที่เกิดจากจิต หรือการเจริญภาวนาครับ ผมจะชวนทุกท่านมาเจาะลึกถึงหลักการที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นคือการอุทิศบุญครับ เราจะทำอย่างไรให้บุญที่เราสร้างขึ้นมา ส่งไปถึงผู้ที่เราต้องการอุทิศให้ และที่สำคัญ ทำไมการอุทิศบุญถึงเป็นการสร้างบุญให้กับตัวเราเองไปพร้อมๆ กัน ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อคุณมีเงินมากมาย แต่ถ้าคุณไม่ได้นำเงินนั้นไปใช้ เงินนั้นก็ไม่มีประโยชน์ บุญก็เช่นกันครับ เมื่อเราสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่จากการภาวนาได้แล้ว เราต้องนำบุญนั้นไปใช้ด้วยการอุทิศให้กับผู้อื่นครับ การอุทิศบุญเปรียบเหมือนการที่เราส่งต่อความสุขและพลังงานดีๆ ไปให้คนอื่น และเมื่อเราได้ให้ครับ ในทางพุทธศาสนา การอุทิศบุญเป็นหนึ่งในหลักการสำคัญของการสร้างบุญครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแผ่เมตตา การแผ่เมตตาไม่ใช่แค่การท่องบทสวดนะครับ แต่เป็นการที่เราตั้งใจส่งความปรารถนาดี ความรัก ความเมตตาไปให้กับสรรพสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือแม้กระทั่งวิญญาณของผู้ล่วงลับ ลองทำตามนี้นะครับ เมื่อคุณทำสมาธิเสร็จแล้ว จิตใจของคุณจะสงบและบริสุทธิ์ ขอให้คุณอธิษฐานจิตว่า
บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้แก่ ระบุชื่อ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้เขาได้รับความสุขและความสงบเหมือนที่ข้าพเจ้าได้รับ การอุทิศบุญด้วยใจที่สงบและตั้งมั่นนี้ จะทำให้บุญนั้นมีพลังและส่งตรงไปถึงผู้ที่เราต้องการอุทิศให้ได้อย่างแน่นอนครับ และในขณะเดียวกัน ในขณะที่คุณกำลังแผ่เมตตา ใจของคุณก็จะเต็มไปด้วยความรักและความเมตตา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ การอุทิศบุญคือการฝึกจิตให้เป็นผู้ให้ และเมื่อเราให้เราก็ได้รับครับ เราได้พูดคุยกันถึงความสำคัญของการอุทิศบุญที่เกิดจากการภาวนา ซึ่งเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ผมจะชวนทุกท่านมาพูดคุยถึงเรื่องของการผสมประสานระหว่างบุญเก่าและบุญใหม่ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวนนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในหนึ่งวันเราใช้เงินอยู่สองแบบครับ แบบแรกคือการใช้เงินต้นที่เรามีอยู่แล้ว และแบบที่สองคือการใช้ดอกเบี้ยที่เราหามาเพิ่ม บุญก็เช่นกันครับ บุญเก่าของเราก็เหมือนกับเงินต้นที่เราได้สะสมมาตั้งแต่ในอดีตชาติและในชาตินี้ ซึ่งบุญเก่านี้จะส่งผลให้ชีวิตของเรามีความสุข มีโชค และมีโอกาสดีๆ ที่เข้ามาอย่างไม่คาดคิด แต่ชีวิตของเราก็เหมือนกับสมุดบัญชีธนาคารครับ ถ้าเราใช้เงินต้นอย่างเดียว โดยที่ไม่เติมเงินเข้าไปเลย เงินก็จะหมดได้ในที่สุด ชีวิตก็จะเริ่มเผชิญกับปัญหาและอุปสรรค เพราะบุญเก่าเริ่มร่อยหรอลง บุญใหม่จึงเข้ามาทำหน้าที่เหมือนดอกเบี้ย ที่เราต้องหามาเพิ่มทุกวันครับ บุญใหม่คือการที่เราหมั่นสร้างความดี สร้างบุญ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน การรักษาศีล หรือการเจริญภาวนา การทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้บัญชีบุญของเรามีเงินเข้าอยู่ตลอดเวลา และเมื่อมีเงินมากพอ เราก็สามารถใช้มันเพื่อชดเชยหนี้กรรมเก่า หรือที่เปรียบเหมือนกับการจ่ายหนี้นั่นเองครับ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเราไม่ควรยึดติดกับบุญเก่า เพราะบุญเก่าก็เหมือนกับน้ำในบ่อที่สามารถหมดได้ แต่เราควรหมั่นสร้างบุญใหม่อยู่เสมอ เปรียบเหมือนกับการสร้างกระแสบุญที่ไม่ขาดสาย เมื่อเรามีกระแสบุญที่ไหลอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าบาปเก่าจะเข้ามาเท่าไหร่ เราก็จะมีบุญที่มากพอที่จะเจือจางความทุกข์จากบาปนั้นได้ครับ การจะเอาชนะบาปเก่าได้ เราไม่ควรยึดติดกับการใช้ชีวิตในแบบเดิมๆ แต่เราต้องเริ่มต้นลงมือสร้างบุญใหม่ตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างกระแสบุญที่จะปกป้องเราจากกรรมเก่า และสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับตัวเราเองครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้จำเอาไว้เสมอว่า บุญเก่าจะส่งผลในชีวิตปัจจุบัน แต่บุญใหม่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับเราครับ จงหมั่นสร้างบุญใหม่อยู่เสมอ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอน การเดินทางสู่การหมดกรรมคืออะไร อย่าพลาดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ สวัสดีครับ เราได้พูดคุยกันถึงการผสมผสานระหว่างบุญเก่าและบุญใหม่ และได้รู้ว่าการหมั่นสร้างบุญใหม่อย่างสม่ำเสมอ คือสิ่งสำคัญที่จะช่วยชดเชยกรรมเก่าได้ ผมจะชวนทุกท่านมาเจาะลึกในคำถามที่สำคัญที่สุด นั่นคือ ชีวิตที่ไม่มีกรรมเก่าเป็นไปได้จริงหรือ และเราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่า หมดกรรม ในทางพุทธศาสนาที่แท้จริงครับ เมื่อพูดถึงคำว่าหมดกรรม หลายคนอาจจะนึกถึงการที่ชีวิตเราจะไม่ต้องเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคใด ๆ อีกเลย แต่ในความเป็นจริง ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็ยังต้องเผชิญกับผลของกรรม ทั้งดีและไม่ดีอยู่เสมอครับ เพราะกรรมเปรียบเหมือนเงาของเราที่เราไม่สามารถหนีพ้นไปได้ การหมดกรรมที่แท้จริงในทางพุทธศาสนา ไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่มีกรรมเก่ามาตามทัน แต่หมายถึงการที่เรามีจิตที่แข็งแกร่งพอที่จะไม่ทุกข์ไปกับผลของกรรมนั้นครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หากมีคนมาด่าเรา ถ้าเรามีจิตที่ไม่ได้ฝึกฝน เราก็จะโกรธ เราก็จะทุกข์ แต่ถ้าเรามีจิตที่แข็งแกร่งจากการฝึกสมาธิ เราก็จะแค่รับรู้ว่ามีคำด่าเกิดขึ้น เราจะไม่เข้าไปเป็นความโกรธนั้น เราจะสามารถมองเห็นมัน แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เราจะไม่ทุกข์ไปกับคำด่านั้น นี่แหละครับ คือการหมดกรรมในทางปฏิบัติ การที่เราฝึกฝนบุญใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน รักษาศีล หรือการเจริญภาวนา ไม่ได้เป็นแค่การชดเชยบาปเก่าเท่านั้น แต่ยังเป็นการฝึกจิตของเราให้มีความแข็งแกร่ง ให้มีสมาธิ ให้มีสติ และเมื่อจิตของเราแข็งแกร่งแล้ว ไม่ว่าผลของกรรมเก่าจะเข้ามาในรูปแบบใด เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้โดยไม่ทุกข์ใจครับ เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา คือการเข้าถึงนิพพาน ซึ่งเป็นการดับทุกข์ที่สิ้นเชิง และเป็นสภาวะที่อยู่เหนือกฎแห่งกรรม แต่ในระหว่างการเดินทางนี้ สิ่งที่เราควรจะมุ่งมั่น ไม่ใช่การหมดกรรมในชั่วข้ามคืน แต่คือการสร้างกระแสบุญให้ยิ่งใหญ่และต่อเนื่อง เพื่อชดเชยกรรมเก่า และฝึกฝนจิตใจของเราให้แข็งแกร่งพอที่จะอยู่เหนือความทุกข์ได้ในที่สุด การหมดกรรมที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เราไม่เจอปัญหา แต่อยู่ที่การที่เราไม่ทุกข์ไปกับปัญหาครับ เราได้พูดคุยกันถึงความจริงที่ว่า การหมดกรรมไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องไม่ต้องเจอกับปัญหาอีกต่อไป แต่คือการที่เรามีจิตที่แข็งแกร่งพอที่จะไม่ทุกข์ไปกับปัญหาเหล่านั้น ผมจะชวนทุกท่านมาสรุปและทบทวนทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาในซีรีส์นี้ครับ เราเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจกฎแห่งกรรม ที่ว่าทุกการกระทำของเราล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ส่งผลกลับมาในชีวิต เราได้เห็นว่าบาปเก่าก็เหมือนกับก้อนเกลือที่ทำให้ชีวิตของเราขมและเต็มไปด้วยความทุกข์ และเราก็ได้เรียนรู้ว่าบุญก็เปรียบเสมือนน้ำสะอาดที่เราต้องเติมเข้าไปในชีวิต เพื่อเจือจางความเค็มจากบาปนั้น เราได้ค้นพบแล้วว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การทำทานเพียงอย่างเดียว แต่คือบุญที่เกิดจากจิตหรือการเจริญภาวนาครับ เพราะบุญที่เกิดจากจิตที่บริสุทธิ์นั้นมีพลังมากกว่าสิ่งอื่นใด เราได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการอุทิศบุญที่ถูกต้อง และได้รู้ว่าการทำบุญให้ผู้อื่น คือการสร้างบุญให้กับตัวเองไปพร้อมๆกัน และในที่สุดเราก็เข้าใจว่าการจะเอาชนะบาปเก่าได้นั้น เราต้องหมั่นสร้างบุญใหม่อยู่เสมอ เพื่อให้เกิดกระแสบุญที่ไม่ขาดสาย และที่สำคัญที่สุด เราได้รู้ว่า เป้าหมายไม่ใช่การหนีจากกรรมเก่า แต่คือการฝึกฝนจิตใจของเราให้แข็งแกร่งพอที่จะอยู่เหนือความทุกข์ที่เกิดจากกรรมนั้นได้ครับ การเดินทางสู่ความสงบจึงไม่ใช่การเดินทางที่ซับซ้อนเลยครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมาย หรือต้องเดินทางไปไหนไกล แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นลงมือทำครับ ไม่ว่าจะเป็นการคิดดี พูดดี หรือการเจริญภาวนาเพียงวันละไม่กี่นาที เพราะทุกการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์นั้น ล้วนเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่พร้อมจะชดเชยบาปเก่า และสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับเราครับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราล้วนมีเหตุและผล และเราสามารถเปลี่ยนเหตุให้เป็นผลที่ดีได้ด้วยมือของเราเอง
เราได้เดินทางสำรวจเรื่องของกฎแห่งกรรม และพลังของบุญอย่างลึกซึ้ง เราได้เริ่มต้นจากการทำความเข้าใจว่า บาปเก่าก็เหมือนกับก้อนเกลือที่ทำให้ชีวิตของเราขมและเต็มไปด้วยความทุกข์ และเราก็ได้เรียนรู้ว่า บุญก็เปรียบเสมือนน้ำสะอาดที่เราต้องเติมเข้าไปในชีวิต เพื่อเจือจางความเค็มจากบาปนั้น เราได้ค้นพบแล้วว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การทำทานเพียงอย่างเดียว แต่คือบุญที่เกิดจากจิตหรือการเจริญภาวนาครับ เพราะบุญที่เกิดจากจิตที่บริสุทธิ์นั้นมีพลังมากกว่าสิ่งอื่นใด
เราได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการอุทิศบุญที่ถูกต้อง และได้รู้ว่าการทำบุญให้ผู้อื่น คือการสร้างบุญให้กับตัวเองไปพร้อมๆกัน และในที่สุดเราก็ได้รู้ว่า การจะเอาชนะบาปเก่าได้นั้น เราต้องหมั่นสร้างบุญใหม่อยู่เสมอ เพื่อให้เกิดกระแสบุญที่ไม่ขาดสาย และที่สำคัญที่สุด เราได้รู้ว่า เป้าหมายไม่ใช่การหนีจากกรรมเก่า แต่คือการฝึกฝนจิตใจของเราให้แข็งแกร่งพอ ที่จะอยู่เหนือความทุกข์ที่เกิดจากกรรมนั้นได้ครับ การเดินทางสู่ความสงบจึงไม่ใช่การเดินทางที่ซับซ้อนเลยครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมาย หรือต้องเดินทางไปไหนไกล แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นลงมือทำครับ ไม่ว่าจะเป็นการคิดดี พูดดี หรือการเจริญภาวนาเพียงวันละไม่กี่นาที เพราะทุกการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์นั้น ล้วนเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่พร้อมจะชดเชยบาปเก่า และสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับเราครับ เพื่อที่จะให้การเดินทางนี้เป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง ผมขอให้ทุกท่านลองนำไปปฏิบัติกับ 3 ข้อนี้ครับ ข้อแรก คิดดี พูดดี ทำดี วันละหนึ่งครั้ง ขอให้คุณเริ่มต้นจากการตั้งใจทำความดีง่ายๆ เพียงวันละหนึ่งครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวคำชมเชย การให้กำลังใจ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น เพราะทุกการกระทำเล็กๆ ล้วนเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ครับ ข้อที่ 2 รู้จักอารมณ์ เมื่อใดที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้า หรือความกังวล ขอให้คุณลองบอกตัวเองในใจว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังรู้สึกเศร้านะ แล้วปล่อยให้มันผ่านไปครับ ไม่ต้องไปปรุงแต่ง ไม่ต้องไปตัดสินมัน ข้อที่ 3 เจริญภาวนาวันละ 5 นาที ก่อนนอน ขอให้คุณหาเวลาเพียง 5 นาที นั่งสมาธิ แล้วอธิษฐานจิต อุทิศบุญกุศลที่เกิดจากการภาวนาในครั้งนี้ ไปให้กับผู้ที่เคยล่วงเกินกันมา เพื่อขออโหสิกรรม และเพื่อชดเชยกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ครับ การทำบุญที่ถูกต้องคือการทำด้วยความเข้าใจว่า ทุกการกระทำของเราล้วนส่งผลกลับมาครับ และการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการมากที่สุด ขอให้ทุกท่านนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และขอให้ความสงบและบุญกุศลที่แท้จริง บังเกิดในจิตใจของทุกท่านครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่องของเรานะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สวัสดีครับ